สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูแต้วอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้ครูแต้วจะพาเด็กๆ มานับเลขแสนสนุกกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปนับเลขกันเลยค่ะ
มานับเลขกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10 มานับกันอีกที มานับเลขกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 10
เด็กๆจ๋าเป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุกกับตัวเลข1 ถึง 10 ใครจำได้แล้วเอ่ย ทีนี้คุณครูแต้วมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆนะคะ เกมของเราก็คือ เกมนับจำนวนสัตว์ในป่านั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูแต้วจะมีสัตว์ต่างๆ มาให้เด็กๆ ได้ใช้นับนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกับคุณครูแต้วเลยนะคะ
ในภาพนี้มีเต่าทั้งหมดจำนวนกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีเต่าทั้งหมด 1 2 3 4 ทั้งหมด 4 ตัว ไปกันต่อค่ะ ในภาพนี้มีผึ้งทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีผึ้งทั้งหมด 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ตัว ข้อต่อไปค่ะ ในภาพนี้มีช้างทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีช้างทั้งหมด 1 2 3 3 ตัวค่ะ ต่อไปนะคะ ในภาพนี้มีนกทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีนกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ตัว ข้อสุดท้ายนะคะ ในภาพนี้มีเพนกวินทั้งหมดกี่ตัว หมดเวลาค่ะ มีเพนกวินทั้งหมด 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ตัวค่ะ